สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ ชาติไซล่าพันปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนะครับ วันนี้ก็ได้ออกหมายครับ มานั่งยิงปลาเหมือนเดิมครับ ยังไงฝากติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ โอเคครับ
โดนแล้วเบนซ์ แรดแรด แรดครับแรด อุ้ยหลุดปะเนี่ย ไม่หลุดไม่หลุดอุ้ย ขอสาวก่อนครับนั่นมันต้องลงน้ำครับ นี่ครับ ไข่ไม่เปียกครับวันนี้ นี่ครับ น่าจะโลกว่าครับ นี่ครับเห็นไหมครับ วันนี้ไข่ไม่เปียกครับ เอ๊ะขออนุญาตลงไปเอาแป๊บนึงครับเดี๋ยวอดครับ มันสวยไว้ นี่ครับ ปลาแรดครับ แรดปลาจีน โลนิดๆครับ เกือบหลุดหลังครับ นี่นะครับ ปลาแรดตัวแรกของเราวันนี้ นี่ครับวันนี้ มากับเสียครับ เสี่ยเบ้น หนึ่งแต้มมาแล้วครับ นี่ครับเดียโต๊ะเต็นท์แอร์เคลื่อนที่ เต็นท์เล็กเต็นท์ใหญ่มีหมดติดต่อได้ครับเดี๋ยวลงในคลิปให้ดู ต่อทางเฟซนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชั่งกันดูนะครับ มันจะได้กี่โล นี่ครับแต้มแรกของเรา ปลาแรดครับ น่าจะโลกว่าครับ นั่งไม่น่าจะถึงสัก10 นาทีครับ นี่ครับ วันนี้ใช้ลูกดอกเงี้ยงพับอีกแล้วครับ เนี่ยเกล็ดติดอยู่เนี่ยครับ2 เกล็ด เนี่ย เข้านี่ครับ ออกนี่ แผลสวยครับ นี่ครับ ขออนุญาตปลดก่อนนะครับ มาชั่งกันดูครับ แต้มแรกมาเร็วครับอันนี้ โล 7ครับ ครับ โล 7สายสวยๆนะครับ โอเคครับแต้มแรกครับขออนุญาตนั่งต่อครับ
หลังจากนั่งกันมาสักพักนะครับ ก็ไม่มีตัวขึ้นมาครับ ก็ ไงก็คงต้อง น่าจะลากันแค่นี้ครับสำหรับวันนี้แต้มเดียวครับ โอเคครับ
ครับวันนี้เราก็มาปิดคลิปกันนะครับ สำหรับผลงานวันนี้ครับ นี่ ปลาแรดครับ1 แต้ม ตัวนี้จะให้เสี่ยเบ้น กลับบ้านไปกินนะครับเพราะผมยังมีแช่ตู้อยู่ นะครับ โล 7ครับที่ช่าง ก็ไม่ได้ไปปิดคลิปตรงริมน้ำครับรีบกลับมา ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเล็กๆผมด้วยครับชาติเสลาพันปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับเดี๋ยวจะ ติดให้ในคลิปนะครับ โต๊ะเต็นท์แอร์เก้าอี้มีครบครับ ภายในกรุงเทพเนี่ยเช่าไปออกกองเช่าไปทำงานบวชงานแต่งได้ครับ เสี่ยเบ้นครับ อ่ะพูดอะไรเนี่ย
ก็วันนี้ก็สนุกดีนะครับ ได้ไป ชิวๆยิงปลา ได้มาหนึ่งตัวแต่ผมไม่ได้นะครับแต้มผมไม่มี ก็เป็น วันที่ดี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ
โอเค วันนี้ก็ ลากันด้วยเท่านี้แล้วกันครับ บาย